แหมพอ 112 จะแก้ไม่ได้ ก็จะมา ปฏิรูปกองทัพลดงบ กองทัพทำลายกองทัพนะฮะคนพวกนี้ นะครับเตรียมยื่นกฎหมาย2ฉบับกฎหมายเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนประเทศไทยนะฮะโอ้โห นะ ก็คือนะครับเขาก็มีนโยบายของเขานั่นแหละว่าในการที่จะ ยุบกอรมน นะฮะยุบให้หมด นะฝ่ายความมั่นคงยุบให้หมด กองอำนวยการนะรักษาความมั่นคงภายในนี่กอรมนชื่อเต็มเขา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากอรมนเนี่ยมีหน้าที่ เอาเรียกง่ายๆว่า ดูแลเรื่องของคอมมิวนิสต์ ในประเทศไทย <coughs> ดูกำกับดูแลเคลื่อนไหว นะครับความมั่นคงภายในเพราะว่า มันมีกลุ่มนี้แหละ นะกลุ่มคอมมิวนิ